ปรับราคารับซื้อเหรียญสิบ บาทรัชกาลที่ เก้า ปีนี้ ใครมีติดต่อมาที่ช่องบรบือรักเหรียญได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญสิบ บาทรัชกาลที่ เก้า ปีนี้นะครับ และก็ทำการประกาศนะครับ ปรับราคารับซื้อเพิ่มขึ้นให้ เอฟ ซี ได้รับทราบกันนะครับ เพื่อที่จะได้นำเหรียญนะครับมาขายให้กับผมนั่นเองครับ และเหรียญที่ผมจะมาประกาศรับซื้อในคลิปนี้ก็คือเหรียญสิบ บาทนะครับรัชกาลที่ เก้า ปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญนี้นะครับ เดิมผมเคยประกาศรับซื้อราคา ห้าสิบ บาทนะครับ และก็มาปรับครั้งที่สองเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ บาทนะครับ และสุดท้ายมาปรับนะครับเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ปรับสองครั้งนะครับ คือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับ ผมก็จะมาปรับราคาเพิ่มขึ้นให้อีก สิบ บาท นั่นก็คือนะครับ หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ เอฟ ซี ใครมีนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับ เพียงแค่นะครับจุดสังเกตนะครับง่ายๆ ดูแค่ปีพศหากว่าเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แบบนี้นะครับ และก็ขอบเหรียญไม่มีรอยบิ่นนะครับ ไม่มีรอยงอนะครับ และก็ไม่ดำจนเกินไปนะครับ หากเหรียญสิบ บาทปีสี่หนึ่งอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ผมนะครับยังไม่สามารถที่จะรับซื้อในราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทได้นะครับ ขอนะครับรับซื้อในราคา สามสิบ บาทถึง ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นในสภาพแบบนี้ครับโอเคใช้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะให้ได้ในราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทนั่นเองครับ เนื่องจากว่าผมมีออเดอร์จากนักสะสมที่เป็น เอฟ ซี ของผมมานั่นเองนะครับ เอฟ ซี ต้องการที่จะนำไปสะสมนะครับ เอฟ ซี ดังนั้นนะครับสภาพแบบนี้นะครับจึงไม่เหมาะแก่การนำไปสะสมใครมีนะครับเหรียญสิบ บาทรัชกาลที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับได้ที่ช่องบรบือรักเหรียญของผมนี่เองนะครับ ก็รับไปเรื่อยๆนะครับ ใครมีนะครับก็ยินดีรับซื้อนะครับ เสนอนะครับ มาตกลงราคากันก็แล้วกันครับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้หวังว่านะครับ เอฟ ซี ฟังแล้วจะเข้าใจหากนะครับ ฟังแล้วยังสงสัยอยู่ตรงจุดไหนอยู่นะครับ ก็สามารถแอดไลน์เดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้ แล้วเราก็มานะครับคุยกันนั่นเองสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ